ครับ ฮะ อยู่ใน รถเดี๋ยวเราให้ นี่ฮะก็โอ้โหคนมากัน นะครับประมาณ 300 กว่าคนนะฮะบรรยากาศนี่ นั่งรอใส่บาตรกันนี่ฮะนั่งเป็นแถว ต่อเนื่องกันนะฮะ บอก เดินมาที่เดินมาต่อแถวเลยอยู่ไหนวะเนี่ยพี่อยู่ตรงใกล้ๆหน้าเสาธงอะ ไหนวะ เนี่ยพี่อยู่ตรงหลวงปู่เนี่ย ไหนวะ หน้าเสาธงอะไหนหน้าเสาธง พี่เดินไลฟ์สดอยู่เนี่ยอ๋อ นี่หมิว ไปรอตรงนู้นเลยสวัสดีครับสวัสดี รอตรงทางเข้า
อ๋อตรงนู้นนะ
ไปทางเข้านี้ครับ นี่ฮะก็เจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะ ป่อเต็กตึงนะครับแล้วก็ กู้ภัยป่อเต็กตึงนี่มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะแล้วก็มีกู้ภัยสิงห์บุรีนะครับมาอำนวยความสะดวกมาช่วยเป็นลูกศิษย์ลูกหานะฮะ
ส่วนข้าวก็แต่ใส่บาตรพอนะครับ
อันนี้คือเพจทั่วไทยนิวนะฮะ นำเสนอฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะดูฟรีไม่มีโฆษณาแล้วก็ไม่มีการสร้างรายได้นะฮะ
ท่านที่มาทีหลังนะครับ ไปต่อแถวข้างหน้านะครับแล้วต่อแถว ข้างหน้าเลยครับผมอย่าเบียดกันออกมาเพราะจะมาชนคนข้างหน้า นะครับ
ยกเลยครับ
รบกวนนะครับพี่ป้านาทุกท่านนะครับ
ยกคอยเลย
ชนบาทหลวงตาเลยนะครับ ชนบาทแล้วยื่นให้กับเจ้าหน้าที่เลยนะครับ ยกทั้งตะกร้าชนเลยครับหลวงตารับหมดทุกคนนะครับ
ชนเบาๆนะพี่ ว่าชนหรือชนแรง
ค่อยๆนะครับ
แตะเบาๆนะครับ
ใช่แต่
แตะนะครับ แตะที่บาทเบาๆนะครับ
ได้ครับแตะแล้วก็บอกหลวงตาว่าอย่างนี้นะ
ให้ผมเหรอคุณป้า
อย่าไปบอกดิไม่ต้องบอกท่านใส่บาตรก่อน
ให้ผม
อย่าไปบอกใส่บาตรอย่าไปบอกเขาท่านฉันไม่ได้
โอ้ครับผมครับผม ป้าแตะเลยแตะที่บาทเลยหลวงตารับครับ
บางกว่านี้พี่
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ยกขึ้นแตะบาทหลวงตาเลยนะครับ ไม่ก้มนะครับไม่ต้องดันแถวเข้ามานะครับอยู่เฉยๆหลวงตาเดินเข้าหาเองนะครับ น้ำยกชนเลยนะครับ
แต่ที่บาทนะครับพี่น้องอย่าทำนะครับ
เป็นน้ำสมุนเอากลับไปบ้าน
น้ำแตะเป็นแพ็คแล้วก็พี่น้องอยากได้เป็นน้ำมงคลพี่น้องก็แกะเอานะครับที่เหลือก็เอาไปไว้ข้างใน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวบอก พี่บาง มีปลาตัวนึงพี่ให้ไป
จะยกทั้งตะกร้าครับชนบาท
ยกทั้งตะกร้า
ชนบาทเสร็จแล้วเดินเข้าไปข้างหน้าเลยนะ
แตะเดี๋ยวชนทั้งไงท้อง
แตะนะแตะ
แตะเบาๆนะครับ
แตะบาทท่านนะ ทั้งตะกร้านะพี่นะ
ข้าวอย่างที่บอกนะครับ
ครับแต่ที่บาท
ยกแตะบาทหลวงตาเลยนะครับ
นะฮะ
แต่ที่บาทครับหลวงตาขึ้นเลยครับ
แตะบาทนะฮะให้โดนบาทท่านแล้วก็เดี๋ยวให้เจ้าที่หน่วยกู้ภัย นะครับ
ถอดรองเท้าด้วยนะครับ
ยกเข้าไปข้างในนะครับ
ยกแตะเลยนะครับยกแตะบาทหลวงตาเลยนะครับ
อันนี้ทั้งตะกร้าได้เลยนะครับยกทั้งตะกร้าแตะเลยนะแล้วก็เดี๋ยวยกเข้าไปข้างในเดินเข้าไปข้างในนะครับยกเข้าไปให้เจ้าที่ข้างใน
สวัสดีพี่น้องยามเช้าๆทุกคนทุกท่านนะครับ
นี่ฮะหลวงตาบุญชื่นครูบาไก่แล้วก็สามเณรพราหมณ์นะฮะ มาบิณฑบาต
ยกได้
และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะบริเวณโรงเรียนบางระจันวิทยาผ่านทาง
โอ้
Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะ
ระวังนะครับ
5:50 น.นะครับ26 ธันวาคม 2564
ถุงใหญ่ๆอย่าใส่นะครับเนาะแต่บาทพอนะครับ
ชนครับชนแล้วก็ยื่นให้
วันนี้เสวินี่ใส่ชุดขาวเลยนะแหมวันเกิดด้วยนะฮะวันคล้ายวันเกิดเสวิอายุครบ 19 ปีเดี๋ยวปีหน้าจะบวชแล้วนะฮะ19
เพราะว่าใส่ได้บาท ไม่ต้องก้มลงไป
ปี ที่หน้าแก่นี่ซ้อมแก่เฉยๆนะฮะตัวดำก็กินกระท่อมเยอะ นะฮะลูกเด็กเล็กแดงมาใส่บาตรกันเป็นแถวนะฮะสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ
ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด
ยาวไปยันนู่นนะ
ไลค์นะครับเพื่อแจ้งเตือน
ที่เดิม
ใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับ
วางเปลี่ยนคันเลย
ทุกท่านนะครับ
เช้านี้ต้องขอขอบคุณนะฮะจังเจ้าที่ของมูลที่ป่อเต็กตึงนะฮะหรือว่าวัฒนะสิงห์บุรีแล้วก็สมาคม
ยกอะไรนะครับยกชนบาทเลยนะครับ
กู้ภัยสิงห์บุรีนะครับ ที่มาเป็นลูกศิษย์ลูกหานะฮะ
แล้วไปนั่งรับพรหลวงตาข้างบนเลยนะครับ
สำหรับท่านที่มาตักบาตรหลวงตาใหม่นะครับก็ ให้คำแนะนำโดยเจ้าหน้าที่นะครับต่อแถวกันนะครับให้เรียบร้อยนะครับเจ้าหน้าที่ก็ขอความกรุณารบกวนให้คำแนะนำกับญาติธรรมที่เพิ่งมาใหม่ด้วยนะครับว่าต่อแถวอย่างไรนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
73 กว่าแล้ว วางต้นไม้นะจ๊ะ
ท่านใดที่นำเงินทองจตุปัจจัยนะครับใส่ถุงอาหารมานะครับขอความกรุณาเอาออกนะครับหลวงตาท่านไม่รับปัจจัยนะครับ
ยกคนแล้วนะครับยกแตะบาทหลวงตาเลยครับยกแตะบาทเลยนะครับ
ไอ้คุณแม่ถอยหลังมานิดนึงถอยหลังไปหน่อยอย่ามาขวาง
ไม่ต้องขยับเข้ามาครับไม่ต้องขยับเข้ามาครับแตะ
ยืนแถวเดียวยืนแถวเดียวอย่า
ครับ เดี๋ยวเรายื่นให้กับเจ้าหน้าที่เลยนะครับ
ยืนแถวเดียวอย่าเบียดกัน
ไม่ต้องนั่งลงนะครับลุกขึ้นนะครับ
ข้าวแตะก็พอนะ
เอาแตะทั้งขันฮะ
ข้าวแตะทั้งถาดเลย
ไม่ต้องตักครับแตะทั้งถาดเลยจ้ะ
แตะเลยแตะไว้ทั้งถาดนะครับผม
นั่นแหละ
ข้าวเดี๋ยวไปใส่รวมกันข้างในเลยครับ
ตั้มดำซิ่งครับ
โอ้นี่ฮะ
ผมครับตั้มดำซิ่ง โอ้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม
แตะ
นี่ฮะ
ยกแตะบาทหลวงตาอย่างเดียวเลยครับแล้วยื่นให้กับเจ้าหน้าที่เลยนะครับไม่ต้องใส่เข้าไปในบาตรนะครับมันหนัก
ครูบาไก่นะฮะแล้วก็สามเณรพราหมณ์นะฮะ 5:53 น.ฮะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะ
ที่หลวงตารับผมคนละครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเมื่อคืนนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะแฟนคลับทั่วไทยนิวโอ้โหเอาไก่มาให้20ตัวแล้วก็แหมน้ำเต้าหู้ขนมนมเนยต่างๆนะฮะมาถวายหลวงปู่เพื่อให้ ลูกศิษย์ลูกหาคณะติดตามได้ทานกันนะฮะก็ขอขอบคุณมากนะครับ โอ้แฟนคลับของจังหวัดสิงห์บุรี
ยกทุกอย่างแตะแล้วก็ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่
นะครับ ใจถึงพึ่งได้จริงๆนะฮะ เอามาให้กันกินไม่หมดเลยต้องแจกรปภ.แจกคณะครูอีกนะฮะ
ให้หลวงตาท่านได้รับให้
ยกชนบาทท่านเบาๆนะฮะ
พี่ไม่ต้องขยับออกมาครับถอยหลังหน่อยครับเดี๋ยวหลวงตาเดินเข้าหาเองครับ
อันนี้ มาภาพบรรยากาศเช้านี้นะฮะ อิ่มเอิบใจจริงๆ นะครับ วันนี้นี่ ไม่ต้องถามเลยฮะ คาดเดาด้วยสายตานะฮะนับคาดคะเนกันไปแล้วนี่ก็ประมาณมีประมาณ500คนครับมีแน่ ยืนเลยค่ะยืนเลยอย่าขวางทางท่านจ้าอย่าขวางทางท่านนะ อ้าวนี่ฮะเริ่มไปแถวสองแล้วนะฮะนี่อ้าว สามเณรพราหมณ์ไปไหนแล้วเดี๋ยวเดินห่างพระหน่อยพี่นิดนึง ให้เณรเดินตามพระไป วนนะครับเดี๋ยวเต็มหมดยัง แล้วโค้งเลย
นี่เขาโค้งมานี่ไง
อันนู้นที่นั่งอยู่น่ะ
โค้งมาข้างหลังพี่บังไง
ไม่เนี่ยแล้วตรงนู้นหมดแล้วเหรอ
เขาหมดแล้วเขานั่งรอ
อ๋อนั่งรอเฉยนะโอเค เอาโค้งมานะฮะ อ้าวถอยหน่อยถอยหน่อยไฟถอยไปอ้าวรถถอยนิดนึงโค้งมาแล้ว
นะครับถอยหลัง นะครับ
อ้าวมา
น้ำยกชนเลยนะครับยกชนแตะบาทหลวงตานะครับ
ถอดรองเท้าด้วยนะครับ ถอดรองเท้ารอเลยนะครับเนาะ
น้ำยกแตะบาทหลวงตานะครับยื่นให้กับเจ้าที่ลุกขึ้นนะครับลุกขึ้นนะครับหลวงตาปวดหลังนะครับลุกขึ้นครับ ยืนครับยืนครับ
อ้าวรับหน่อย
ใจเย็นนะครับใส่เนาะค่อยๆครับใจเย็น
วิยกนี้นิดนึงวิใบนึง นะฮะ นี่ฮะแม่ทัพใหญ่แห่งกู้ภัยสิงห์บุรีแม่น้องหมิวกับครอบครัวนะฮะนึกว่าใครที่ไหน นี่
จับตัวเล็กด้วยจับตัวเล็กด้วย
นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง เพจทั่วไทยนิวนะฮะ 5:57 น.นะครับ อยู่กันที่ บริเวณ ถนนภายในโรงเรียนบางระจันวิทยานะครับ ทั่วไทยนิวเต็มหลังเลยค่ะดูหลังเลย นะครับอ้าวเดี๋ยวขวางนะเนี่ยนิมนต์ท่านเข้าแล้วอ้าวคนสุดท้าย นะใส่ยังจ๊ะใส่แล้วเนาะ อ้าวไปนะฮะ เบาถินมาเดินนำนิมนต์หลวงตา นี่ฮะหลบเนนหน่อยพี่หลบเนนด้วยอ้าวสามเณรนะฮะ วันนี้วันเกิดเสวิเขาใส่ชุดขาวมาเลยนะฮะนี่เสวิ อ้าว ใส่ยัง ยกหรือยกวางตรงไหนก็ได้ครับยกวางยกวางนะครับ อันนี้ยกวางนี้รับได้พุทธเนี่ยไม่เป็นไรฮะพุทธรับพุทธรับไว้ รับไว้เอาวางไว้ก่อนเลยเอาเก็บไว้ไม่ ไว้ อ้าวเร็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 วเลยแม่เร็วไปเร็ววิหลบดิหลบเขาเนี่ยคนหลบไปนู้นหลบไปนู้นเหยียบไปหน่อยแม่เหยียบไปหน่อยเหยียบไปพาเข้าไป พาเข้าไปเขาไม่รู้ นี่ไปทางนู้นเนี่ย พาชี้เป้าเขาหน่อยเขาไม่รู้ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะครับ 5:59 น.นี่ นักศรัทธาชาวจังหวัดสิงห์บุรีนี่เยอะจริงๆนะฮะ รอบโรงเรียนเลย นี่ฮะโฉมหน้าหน่วยกู้ภัยนะฮะป้อติ๊กตึงสิงห์บุรีหรือว่าวัฒนะสิงห์บุรีมาเป็นลูกศิษย์ลูกหากันนะครับ อ้าวโหสามเณรพราหมณ์ก็รับบาตรทุกวันเหมือนกันนะฮะนี่ตื่นตีสาม ตีสองตีสามทำวัดเช้านะฮะ นอนดึกตื่นเช้าฉันน้อย เดินธุดงค์ด้วยนะฮะวัย9 ขวบ1 พรรษากว่าๆนะฮะนี่ไม่ธรรมดานะฮะคนนี้ มีความภาคเพียรมาก เดี๋ยวท่านเปลี่ยนคลองผ้าเราไม่ถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวท่านจะเปลี่ยนคลองผ้านะครับเราวางกล้องโทรศัพท์ก่อนนะเราไม่ถ่ายรูปนะแม่นะ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เวลาท่านเปลี่ยนคลองผ้านะครับเวลาท่าน ฉันน้ำฉันอาหารเราจะไม่ถ่ายรูปกันนะ เราวางโทรศัพท์แล้วก็ดูกล้องผมก่อนนะ
ช่วงนี้นะครับที่ในระหว่างที่หลวงตาท่านเปลี่ยนตัวจีวรนะครับขอกรุณาญาติธรรมงดถ่ายรูปนะครับ
มีการกั้นเชือกนะนี่แหม
ก็
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เมื่อถึงเวลาที่หลวงตาฉันท่านฉันภัตตาหารด้วยนะครับงดถ่ายรูปนะครับงดถ่ายรูป แล้วก็เวลาเปลี่ยนตัวของท่าน ที่ไม่ได้ครองจีวรนะครับหรือว่าท่าน ระหว่างท่านนอนหรือว่าจำวัดขอความกรุณางดถ่ายรูปนะครับมี4ข้อนะครับโดยประมาณที่หลวงตาท่านขอ ญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับเพื่อเป็นการ ไม่เผยแพร่นะครับรูปที่ไม่สำรวมของครูบาอาจารย์นะครับ เป็นที่เป็นจุดเรียนของชาวโลกได้ว่าครูบาอาจารย์พระภิกษุในศาสนานะครับไม่มีการสำรวมนะครับ
มาเข้ามาครับมา
อืม
ไปข้างหน้าครับข้างหน้าถวาย ที่คนเลย
นี่ครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง น้ำที่เป็นย่อมยอมใส่สา
ขอให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ตามที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขอเหตุพระผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปเมวะ สมิชฌตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปูเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเป็นจริง จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติราโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
ความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภววันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโน ปัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ
ภาวตุสัพพมังคลัง
ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วย นุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพะธัมมานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพะสังฆานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสทีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุพระคุณเจ้าที่พระสงฆ์กลับแล้วแต่ที่เหลือขอเรียนเชิญให้แก่ญาติแก่โยมได้รับประทานและบริโภคเพื่อไม่เป็นบาปเป็นกรรมและเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลแก่ญาติแก่โยมถ้าพระพุทธเจ้าทราบแล้วอนุญาตแล้วโปรดอนุโมทนาสาธุการด้วยพร้อมเพรียงกันด้วยเถิด
สาธุ
เดินทาง
เนี่ยเดี๋ยว คงต้องหยุด Facebook Live เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชม ผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ 6:14 น.เดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับตอนที่หลวงตาท่าน ออกเดินธุดงค์นะฮะ
ช่วงนี้นะครับหลวงตากำลังฉันภัตตาหารอยู่ขอความกรุณาญาติธรรมทุกท่านนะครับ งดถ่ายรูปนะครับงดถ่ายรูป ก็ ทีมคณะกู้ภัยอาสานะครับ
นี่ฮะ
ทหารที่หลวงตาเวรคืนก็ขอเรียนเชิญ
มานี่ฮะ ด้านนอกนี่นะครับก็ยังนั่งรอกันอยู่นะฮะ
นะครับ หยิบไปรับประทานกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไปสายไม่ทันทำงานนะ ก็มารับหยิบไป รับประทานตามเหตุตามปัจจัยไว้เผื่อมื้อเที่ยงด้วยนะครับเชิญตามหลวงตานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ญาติธรรมที่มาเพื่อเป็นสิริมงคลก็หยิบหวย
ขอบคุณทุกคนนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะสวัสดีทุกท่านครับ